10 สิงหาคม 2567 นะครับ ผมอยู่ที่บ้านสแลน เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ตรงนี้คือชายแดนลาวเวียดนามนะครับเนี่ย ข้ามภูเขาไปนี่ก็เป็น เขตประเทศเวียดนามแล้วนะครับ หมู่บ้านสแลนนี่เข้ามา จากปากทางหมายเลข 9 ก็ประมาณสัก 20 หลักได้นะ 20 หลักได้นะครับ โอ้อากาศดีเติบนะ ถึงว่าตอนนี้แดดมันจะแรงแต่ว่ารู้สึกเย็นๆหน่อยนะครับ มีลมพัดนะครับ ก็เป็นบ้านของเผ่าบรูมังกองนะครับ ซึ่งเป็นประชากรหลักของเมือง เซโปนนะครับ เผ่าบรูมังกองนะครับ เศรษฐกิจของบ้านสแลนก็คือนี่นะครับ ข้างหน้าเนี่ยผมก็ ต้นกาแฟที่เห็นอยู่เนี่ยต้นกาแฟนะครับสูงๆนี่นะครับ แล้วก็ต้นเตี้ยๆด้วยนะ ก็กาแฟกำลังออกหมากนะครับ ออกลูกนะครับเนี่ย นะฮะนะกาแฟนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเซโปนก็มีต้นกาแฟแล้วรู้สึกว่าจะ เป็น แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นอาราบิก้าหรือโรบัสต้านะครับ ผมว่าเดาๆเอาว่าเป็นโรบัสต้านะ โรบัสต้านะครับ ไม่น่าจะเป็นอาราบิก้านะ ส่งขายเวียดนามราคาดีนะฮะช่วงนี้ นะ เพราะว่าถ้าเป็นอาราบิก้ามันจะอยู่สูงหน่อยสูงสัก เกือบ1,000 เมตรอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไปนะฮะ แต่ว่าโรบัสต้ามันอาจจะเตี้ยๆหน่อยก็ได้นะครับ หมายถึงว่าระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะไม่ใช่เตี้ยๆนะความสูงใช้คำนี้นะครับ มันไม่เตี้ยหรอกครับ <laughs> ใช้คำพูดผิดนะครับ บ้านสแลนเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่บรรยากาศดีมากๆนะ ผมรู้สึกชอบบ้านนี้แล้วนะฮะ ก็มันมีตาดสแลนด้วยมันมีเขื่อนไฟฟ้าตาดสแลนนะครับ ก็กลุ่มทุนไทยบริษัทของคนไทยมาสร้างนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมี คนไทยมาเอาเมีย <laughs> สองคนนะ อาจจะเป็นคนงานก่อสร้าง ที่มาทำงานที่นี่นะครับ ที่เขื่อน ตาดสแลนเนี่ยแล้วก็ ลงหลักปักฐานที่นี่นะครับ มาเอาเมียที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าสาวชนเผ่าบรูเนี่ย โอ้ ผมว่าเขาหน้าตาคมเข้มสวยเลยนะ คือแบบ เฮ้ย ทำไมมันดูแบบคมสวยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณอย่างนั้นเลยอ่ะเป็นบางคนเป็นดาราได้เลยนะ เป็นชนเผ่าที่แบบผมก็แปลกใจอยู่นะเขาคมเลยนะฮะ บางคนก็ขาวจั๊วะเลย อันนี้ไม่ได้พูดแบบในเชิงที่เสียหายนะ พูดถึงหน้าตาผิวพรรณของเขานะครับ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือพืชเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือมันต้นนะฮะมันต้นนะครับ มันสำปะหลังนั่นแหละนะครับ วันนี้ก็มากับทีมงานนะครับ ก็ทีมงานเอารถมาผมก็เลย มาด้วยนะฮะ <laughs> จากขนมเด็กนะแอมก็คือแซบนะฮะ
แอมบ่แอมบ่
แอมก็คือแซบอร่อยไหมนั่นแหละครับ
ขอบใจ ขอบใจหลายๆว่ะ
มากับทีมงานนะครับ
แอมบ่
ไปเนี่ยพี่เต้มา
แซ่บบ่
บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นพิเศษนะครับ <laughs> เศษซากจากสงครามนะฮะเซโปนนี้ก็เป็น เมืองหนึ่งที่มีเศษซากจากสงครามเยอะนะครับ เป็นสมรภูมิดุเดือดนะครับ อันนี้ก็เศษซากจากสงครามนะครับถังบรรจุระเบิดเขาก็เนี่ยครับ เอามาตีเป็นฝาเฮือนเลย เป็นเสาบ้านเลยนะครับก็เป็นฝาบ้านเลยฝาเฮือนเลยนะครับ เนี่ย <laughs> แต่ขึ้นสนิมละสนิมเยอะเลยนะฮะ เสาเนี่ยก็รู้สึกมันจะผุแล้ว แต่เสาเฮือนนี่เขายกเป็นแบบอันนี้ละป้องกันปลวกได้สบายนะครับ เบตงคอนกรีตนะครับ ต้นกาแฟกาแฟงามเนาะ สุดยอดเลย ปีหนึ่งได้หลายบ่ ได้จากต้น
ปีนึง
กาแฟนะ ฮอดต้นบ่
ปีมันดก งามเลย ได้สองต้นสัก
ว้าสองต้นก็ได้เงินหลายเติบแล้ว ตอนนี้เนี่ยโลละเท่าใด กาแฟนะ
ปีนี้
10,000 10 กว่า 14
12 13 แล้ว
โอ้สุดยอดเลย12 13 พันโอ้ได้เงินใช้ละเจ้าช่วงนี้ โอ้งามงามจริงๆนะครับกาแฟเพิ่น กาแฟนี่งามเลย ตรงนี้น่าสนใจครับเพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับบ้านสแลนนะ โอ้เป็นตาอยู่เนาะถังใส่ระเบิดใส่ลูกปืนนะครับเนี่ยนะฮะก็เอามาทำเป็นฝาเฮือนนี่แหละ
ช่วงนั้นแล้วสงครามกับไผกยาน ไผ
แม่นบ่
บกล้ามั่งแกะ ยานลูกปืน
เออ
อยู่ไหน
เออ
พอ ข้างหลัง แกะบึง
อืม
แกะเห็นแตกเอาแกะเลย
<laughs> อันนั้นก็ห้องน้ำห้องส้วมนะครับเพื่อนก็พัฒนาแล้วนะครับห้องน้ำห้องส้วมเนาะ
เจ้า
มีห้องน้ำห้องส้วมละ
น้ำบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำเนาะ
เจ้า น้ำบักไกลๆไปตัก
เพื่อนว่าบ่มีคนกล้าแกะเพื่อนแกะเพื่อนว่าพอเพื่อนแกะ <laughs> แล้วก็ตามวิถีชนบทนะครับในชนเผ่าต่างๆก็เขาก็จะปลูกของกินของใช้นะครับ ที่ผักสวนครัวนะครับที่สามารถประกอบอาหารได้นะครับก็จะมีบวบมีมะละกอมี มะเขือมีผักอีตูหรือใบแมงลักนะครับมีถั่ว นะฮะ เด็กๆก็จะเยอะหน่อยนะครับ ชนเผ่าบรูนี่เป็นชนเผ่าที่ลูกดกนะครับ บ้านสแลนนี่เห็นไหมฮะ ผู้สาวมาเข้ากล้องยังหน่อยแน่ ซื่ออย่างก็ นี่บอน้องเวิร์นนะ
พลัง
น้องอ่านก็
น้องพลัง
น้องพลัง เห็นไหมว่าชนเผ่าบรูมังกรแต่ผิวเขาจะขาวมากๆเลยนะฮะ ดังนั้นเป็นชนเผ่าที่แปลกอะเนาะ บางคนก็ผิวขาวขาว ขาวเกินด้วย คือยังเมียเบาลานี่ก็ขาวเกินบ่บรูคือกันบ่ เออนะ ทีมงานนะ ไทยบ้านนอก กับเบามัน มาด้วยกันนะครับเขาพาผมมาวันนี้ผมเป็นลูกน้องเขา มาทางเซโปนก็เป็นลูกน้องเขา มองไปไม่ไกลนะครับมันคือ กังหันลมนะครับโรงงานไฟฟ้ากังหันลมนะครับ แต่อยู่เขตประเทศเวียดนามนะครับ ชายแดนลาวเวียดนามนี่ลมมันจะแรงนะครับลมมันจะเยอะนะครับก็เป็นกังหันลมนะครับ นะ แล้วก็ ต้นกาแฟนี่ชนะเลิศครับแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะมันเป็นทำไมเป็นต้นเดี่ยวๆโดดๆสูงๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมเห็นแต่ต้นเตี้ยๆอันนี้มันต้นสูงๆไงนะฮะ ก็ไม่ไกลอ่ะข้ามภูเขานี้ไปก็เป็นเขตประเทศเวียดนามแล้วนะครับ คนทางเขตประเทศเวียดนามบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นชนเผ่า เดียวกันนะครับ ตระกูลเขมรมอญนะครับ คือมาตอน กินข้าวนะครับที่บ้านสแลนเหนือมันบ่
สแลนเหนือ
สแลนเหนือเนาะสแลนเหนือ เมืองเซโปนติดชายแดนแปะ ชายแดนลาวเวียดนามเลยเนาะ
ไก่กับ จุดซุ้มละโกบ่ฮอดประมาณโลนึง
อีกโลนึงจุดซุมละโกเนาะ อาหาร เนี่ย เจ้าภาพ ผู้สาวเพิ่น สองไอ้น้อง สองไอ้น้องอันนี้น้องพลังอันนี้แต่ว่าเพิ่นที่ขี้อายอยู่อายกล้องอยู่ <laughs> เพิ่นจะอายกล้องอยู่นะครับแต่ว่าหน้าตาน่ารักมากเลยแล้วก็ เอื้อยซื่อ
เวิร์น
เวิร์นนะครับสองพี่น้องนะครับสังเกตว่าชนเผ่าบรูมังกรบริเวณนี้ผิวจะขาว <laughs> เพราะว่าอยู่ใกล้ชายแดนเวียดนามนะ คือตัวผมเองเนี่ย ตัวอ้ายเนี่ยก็มีเสื้อบรู ทางผิวจะคล้ำๆเนี่ยฮู้ตัวเองเลยว่าเป็นชนเผ่าบรูที่ผสมผสาน เป็นลาวนะ แต่ว่าทางนี้เนี่ยเพิ่นจะขาวจั๊วะเลยนะครับเพราะว่า เพิ่นอยู่ใกล้เวียดนาม นะ
ทั้งๆที่อาบน้ำห้วยได้
เพิ่นอยู่ใกล้เวียดนามนะ
อาบน้ำคลองอาบน้ำห้วยยังขาวเลย
ก็เกิดการผสมผสานกันกับคนเวียดนามนะฮะนี่แหละก็จะผิวขาวอย่างนี้แหละครับไป นอกเรื่องไปแล้วก็มากินข้าวกันตอนนี้เพื่อนทำ แกงไก่สู่กินนะครับ นะโอเคลงมือเลยเฮาบัดนี้ พอดีได้เวลาแล้วครับมันบ่ายแก่ๆแล้วมารบกวนเวลาสองสาวด่วนแล้วเนาะ บ้านเฮาซื้อบ้านหยัง พลัง
บ้านสะแลน
บ้านสแลน ได้เวลาลาขอบใจหลายๆเด้อสองเอ้ยน้องที่อันเฮ็ดเข้าเที่ยงสู่กิน <laughs> โอเคขอบใจ บ้านสแลนนะฮะเนี่ยบรรยากาศบ้านสแลนนะครับ บ้านชนเผ่าบรูมังกองนะครับ บ้านสแลนนะฮะ เพื่อนกำลังตากหน่อไม้โอ้ตากหน่อไม้พอดีเลย เนี่ยตากหน่อไม้นะครับ ตากหน่อไม้นะครับเนี่ย ก็ทำหน่อไม้แห้งนะครับมันแดดไม่มีก็เอาใช้วิธีการอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ มันอบเนาะหน่อไม้อบนะครับส่งเวียดนามส่งจีนนะครับ บ้านสแลนนี่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมเซบังเหียงนะครับดังนั้น เซบังเหียงเนี่ยมันจะเชื่อมชายทะเลกับ ทางตอนในนะฮะ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ดังที่ผมคาดการไว้เลยนะครับว่า เซบังเหียงนี่แหละจะเป็นเซสำคัญในการเชื่อมโยงผู้คน ชายทะเลกับตอนในนะครับโอ้บ้านหลังนี้งามมากหลังใหญ่ น่าจะเป็นบ้านคนที่มีฐานะที่สุดของเขตนี้หรือเปล่านะครับ บ้านสแลนนะฮะสวยนะครับอยู่ริมเซบังเหียงนะฮะข้างนั้นน่าจะเป็นเซบังเหียงนะครับ บ้านสแลนนะฮะ <laughs> ผู้สาว วิ่งมาติดโทรศัพท์นะครับเซบังเหียงนะครับ แล้วภูเขามันไม่ได้สูงในภูเขาเตี้ยๆนะครับดังนั้น คนชายทะเลกับตอนไหนนี่น่าจะเชื่อมโยงกันกับ ทางด่านเนี่ยทางเมืองเซโปนนี่แหละจะมากที่สุดนะครับ บ้านสแลนเนี่ยนะฮะก็ประมาณ50กว่าหลังคานะครับเป็นบ้านเผ่าบรูมังกองนะครับ ฝั่งนั้นนะครับเป็นเวียดนามนะฮะ ฝั่งนี้เป็น ประเทศลาวนะครับ ใกล้กันแค่มือเอื้อมถึงนะครับ
ขาดบ่ได้เลยครับบรรยากาศแบบนี้ ใครได้แวะหรือว่าเดิน ผ่านเส้นทางเส้นนี้ ต้องได้รับชมหรือว่าชมบรรยากาศธรรมชาติแถวนี้ก่อน เบิ่งครับยังอุดมสมบูรณ์เด้
ไร่มันสำปะหลังนะครับ จะเยอะหน่อยมันต้นนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านสกีนะฮะสกี บ้านสกี
บ้านสกี
บ้านสกีนี่บอกเฮือนหลังนี้บอกที่เป็นนั่นคนไทยมาเอาเมียอยู่นี่นะ คนไหน
คน อุดรครับ
คนอุดรเจ้านี่บอก
บ่แม่น
อ๋อแล้วเพิ่นไปใส่แล้วเนี่ย
เราไปเอาหักไม้แล้ว
คนอุดรติโอ้ไปเอาหักไม้เนาะเนี่ยนะฮะเฮือนหลังนี้ได้เมียที่นี่นะครับเพิ่นมาได้เมียอยู่นี่โดนหรอบ่
รุ่น7 ปีแล้ว
7 ปีเพิ่นมาเป็นเฮ็ดแค่งานอยู่นี่ติ
ครับ
เออว่าแล้วเฮ็ดงานอยู่ตัดสแนนสัตว์สแนนนะเขื่อนเนาะเขื่อนไฟฟ้าแล้วได้ผู้สาวบ้านนี้เป็นเมีย
ครับผม
โอ้ผู้สาวบ้านนี้งามเด้ <laughs> โอ้ไทยอุดรนะครับนี่มาเฮือนหลังนี้นะครับ เพิ่น ก็มาใช้ชีวิตที่นี่เลยนะครับ เออนะฮะ บ้าน สกีซึ่งไม่กี่หลังคานะครับบ้านสกีนะครับ ประมาณสัก10กว่าหลังคา13หลังคาเพิ่นว่าอย่างนั้นนะฮะบ้านสกีนะครับ นะครับ
บ่เพื่อนน่ะอยู่นี่บ่ มันก็ไปเฮ็ดไปสวนคนเดียว
บ้านสกี
แต่ไปเอากระโปดฝรั่งมา แต่ก่อนอยู่บ้าน
เหมือนเพื่อนกำลังต้มหน่อไม้นะฮะเนี่ย เหมือนเพื่อนต้มหน่อไม้นะครับ มีแค่13หลังคานะครับ ทางน้องๆเพิ่นพาไป บ้าน ผู้สาวเพิ่นนะฮะโอ้ย นี่ต้องทางไปนะฮะเนี่ยอยู่ลึกมากเลย ตอนกลางคืนนี่น่าจะเข้าออกไม่ได้ละ บ่าวเพิ่นว่าผู้สาวนี่งามมากเลยนะครับ แต่มาอยู่แบบอย่างเงี้ยโอ้โหใครจะมาจีบนี่ก็ คิดหนักหน่อยนะครับ อยู่กลางป่าเลยนะ กลางป่านะครับ มาตอนกลางคืนนี่เลิกพูดเลยนะครับ เนี่ยกลางป่านะครับ ดูนะฮะ แล้วเดินเข้ามานะครับ โอ้โห โอ้โหมันต้นนี้งามมากๆเลยครับ ดู ต้น เจอลำธารลำห้วยตลอดครับ พืชเศรษฐกิจของเซโปนในเวลานี้นะครับ ของแขวงสะหวันนะเขต แขวงสาละวันทุกแขวงของลาวเกือบทุกแขวงต้องใช้คำว่าเกือบทุกแขวงนะครับ คือ มันต้น บริเวณนี้มันจะงามหน่อยนะครับ แต่บางแขวงบางพื้นที่นี่มันไม่ค่อยงามนะครับ มันแบบน่าจะขุดยากอะไรเงี้ยดินมัน ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ กำลัง ถางหญ้ากาแฟบ้านสวน โอ้ ทางหญ้ากาแฟโอ้กาแฟงามเลย ต้นกาแฟงาม พืชเศรษฐกิจสำคัญนะน่าจะโรบัสต้าบ่ บางทีฝั่งลาวไม่รู้เรื่องนะครับ เป็นเผ่าบรูมังกอง ก็บันส่วนอย่างเดียว อันนี้ก็จะน่าจะเรียกว่าหมู่บ้านลึกลับได้ของแท้จริงแหละครับ ลึกลับที่แท้จริงแหละครับ แบบนี้นะฮะ สุดยอดเลยครับ หน่อไม้นะฮะเนี่ย หน่อไม้นะต้มหน่อไม้ทำหน่อไม้แห้งนะครับ หมู่บ้านลึกลับของแท้ครับ
รอปานนี้ยัง บ่มีเมียยังบ่อยากเอาบ่หรือว่าจังใด
ของ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับเนี่ยโอ้ทางนี้เขาจะต้มหน่อไม้นะครับ ต้มหน่อไม้ อันนี้น่าจะใช้คำว่าลึกลับของจริงนะครับหมู่บ้านลึกลับของจริงเลยนะ ยังแบบเก่าๆอยู่นะครับเฮือนแบบเก่าๆอยู่นะครับ ก็ในตัวบ้านนะครับก็มีไม่กี่หลังคานะครับหมายถึงว่ามีไม่กี่ครอบครัวดีกว่าใช้คำนี้นะครับ ประมาณ 6-7 ครอบครัวนะครับ เด็กๆก็จะมาวนกับกล้องอยู่นะครับอยากจะเข้ากล้องแต่พอเราแผนกล้องไปหาก็อายวิ่งหนีนะครับ นะ เฮือนน้อยๆที่เห็นนี่คือเหมือนกับว่าบางทีก็คือให้ผู้เฒ่าแม่เฒ่านะมานอนเป็นเฮือนรับนอนคนเดียวนะครับ ส่วนเฮือนหลังใหญ่ก็จะเป็นพวกลูกไผ่มาอยู่อะไรเงี้ยลูกไผ่อยู่นะครับ
เจ้า ตู้ขามไปฟังคุณได้บ่
หมู่บ้านนี้คือบ้านชนเผ่าบรูมังกองก็อยู่ห่างจากชายแดนประเทศเวียดนามอยู่นิดเดียวเองครับ เป็นบ้านดั้งเดิมเลยนะครับไม้ไผ่สานยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ยังหาบน้ำตำข้าวนะครับ เร้นลับของจริงนะครับนี่นะฮะ ถัดไปก็เป็นประเทศเวียดนามใกล้ๆนะฮะเอื้อมมือถึงนะฮะผมก็อาจจะพูดเวอร์นะ เดี๋ยวทางเพื่อนไปหาบน้ำนะครับก็เนี่ยเดินไปหาบน้ำไปตักน้ำที่ห้วยแล้วนะครับ หาบน้ำใช้นะครับ เป็นวิถีชีวิต วิธีการดำรงชีวิตนะครับ แล้วก็ใช้ฟืน อาหารการกินก็ ผลิตเองนะครับเกือบทุกอย่างแหละครับ ก็อยู่ได้อาหารหลักก็น่าจะเป็นหน่อไม้ มีไก่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับไก่ก็เลี้ยงเองนะครับ ผักก็ปลูกเองนะครับ นี่นะครับชายแดนลาวเวียดนามวันที่10สิงหาคม2567นะครับ ก็เดี๋ยวแดดร่มลมตกแล้วครับเหมือน เผื่อบางทีฝนอาจจะตกนะครับ
โอ้ยเต็มเลยพี่น้อง เขาเบิ้งแรกๆเขาคิดว่าตายอรไทย
ก็ได้เวลาจะจรรีแล้วนะครับได้เวลาเดินทางต่อแล้วนะครับ โอ้ ลึกลับของแท้แน่นอนครับ ก็ ลาเด็กๆแล้ว นะเราจะต้องโบกมือละบ๊ายบาย ไปแล้วบัดนี้เมื่อละบ๊ายบาย ลาแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบาย <laughs> อันนี้ก็สาวหนึ่งบ๊ายบาย <laughs> ขี้อายอยู่นะชนเผ่านี้เขาจะสาวขี้อายนะครับ เป็นหมู่บ้านลึกลับของแท้แน่นอนนะครับบ้านนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขาปลูกแขมนะครับแขมก็จะเป็นพืชหนึ่งที่ เป็นที่นิยมนะครับแขมก็เอาไว้ทำ ไม้กวาดหรือว่าภาษาลาวว่าฟอยนั่นเองนะครับ โอ้ ลัดตรงนี้ก็จบแล้วเมื่อกี้เนี่ยพากันเดินไปอ้อมไปเป็นกิโล มีตาดน้อยนะครับน้ำตกน้อย เดินกลับครับทีนี้โอ้เหนื่อยเลยผม ตอนเดินลงมามันง่ายเดินขึ้นไปในความดันขึ้นเลยครับเพราะว่าเป็นขึ้นภูนะครับ <laughs> โอเคครับ ถือว่า โอเค <laughs> สวยดีนะครับบ้านนี้